มอ่ะ
ฮะใครก้าวร้าว
อ่ะนี่ฝึก behavior แบบเล่น
แค่กูหิวมึงยังไม่ก้าวร้าว
<laughs> เล่นเกมอย่างสุภาพ
ดูให้ดูชีฉัน
กลิ่นแรงมากขอดมนิดนิดนิดเดียวพอดมขอดมนิดเดียวขอดมนิดเดียวขอดมนิดเดียวไม่แตะเดี๋ยว
หนูชอบกินชีส
ก็กลิ่นหอมชีสนะ
ลองกินลองกิน
อืม
อร่อยนะ
อร่อยอร่อยหอมหอมอัลมอนด์นิดนึง
อัลมอนด์มีอัลมอนด์ใช้ได้นะ
มันเป็นเนื้ออัลมอนด์เลยปะ particle อัลมอนด์
ก็ใช่ไงก็มันรสอัลมอนด์อ่ะ
น้องช่วยแล้ว หรือน้องมึงอยากออกไอ้นี่ เหลือกี่ดาวแล้วอ่ะ ชวนกูชวนกู
แต่ว่าถ้าฉันแพ้อีกทีฉันตกนะ
เหลือหนึ่งดาวเหรอ
คือถ้าเราเล่นกับน้องต้องเล่นตอนที่แบบ
นี่เหลือหนึ่งดาวเหรอ
สองแบบคือดาวเยอะๆมากไปแล้วตกไม่เป็นไรกับดาวน้อยมากๆจนแบบไม่ต้องสนใจแล้วอันนั้นเล่นกัน
นี่หรือว่าอันนี้ฝนมันหยุดแล้วเหรอไหมเขาเล่นกันเยอะขึ้นแล้ว เฮ้ยนี่จะจิ้มจิ้มเปิดอีกเปิดอีก เปิดเปิดเดี๋ยวจะเปิดมีคนส่งเลเชอร์มา ไหนอะ empty อีกแล้ว แต่พูดจาหยาบคายนะ
ฉันไม่เคยพูดจาหยาบคาย
behave เลยนะนี่ฝึกเป็น นะ อุ้ยลืมกินลืมกินเอ้าลืมนึกตัว
อุ้ยชิปหาย เอ้ยมัวแต่
อยากเล่น carry เหรอคนนี้ เดี๋ยวกูเล่น support ให้
ฉันก็ต้องเป็น warrior เฉยเลยแทนที่จะเป็น mage เก่ง
เขาจะได้รู้ไปเลยว่าใครเนี่ยเก่งขนาดไหนอ้าว pick request อะไรมันเนี่ย ตกลงมันจะเล่นอะไรเนี่ย mage คนนี้เล่น mage เยอะมาก love เลยแล้วใครฟาร์มอ่ะ ฉันจะฟาร์มปะ mage เดี๋ยวไม่เดี๋ยวดูก่อนพวกนี้มัน
ๆฟาร์มไหม
mage ทั้งนั้นเลยอ่ะคนพวกนี้ mage ทั้งนั้นเลย
อ๋อ จะเล่นแกร็ก
มึงถ้าไม่มีใครเลือกเนี่ย
แบนทำไมจะเล่นแกร็กเอาก็ใครจะไปรู้ล่ะครับ
ไม่ได้แล้วนะ อุ้ย
เอาเขาก็จะเล่นนี่เหมือนกันเอา
อะไร มาเอามาซานิไปแล้ว
งงไปหมดแล้ว
ไม่มีใครเลือกแล้วคนสุดท้ายไม่เลือก
ตาเนี้ยเป็นไงเริ่มตั้งแต่มาชิบหาย
เนี่ยเป็นไงล่ะ แล้วจะโชว์เขา
ชิปเป่งตั้งแต่เริ่มนะ
แล้วจะโชว์เขาแล้วกูเป็นตัวฟาร์มให้เลือกคนแรกเนี่ยมันคิดว่าไง
แต่ซานิสเล่นเก่งไง
จะโดนดักขนาดไหนอะ
ฉัน
โจ๊กเกอร์ก็มาอีกแล้วเนี่ย
เจอโอโร
น่าเบื่อ น่าเบื่อแล้วนี่มันเลือกแค่นี้ทำไมแล้วไม่เลือก
มันอะไรอ่ะ วายเบิร์ชนี่ฉันไม่เคยอ่านชื่อถูกเลยมันวายเบิร์ดอะไรวายเบิร์ดอะไรเนี่ย
ไม่รู้ไม่ชอบตัวเนี้ย
ไม่ชอบเหมือนกันมันชอบเป็นต้นไม้มันทำอย่างเงี้ย <laughs> กูกลัวกูแล้วกูเล่น mage กูโดนมันอย่างเงี้ยตายตลอดเลยมันบ้าอะไรอยู่ไปตบกูเฉย
มันรวบแล้วมันรวบใช่ป่ะ อุ้ยแต่ก็ยังดีแต่อุ้ยอีโร่กูสู้ได้ไหม
อุ้ยมังงังง่ากูก็ไม่ค่อยชอบอ่ะ
เนี่ยเล่นยอนไม่เล่นมันเก่งนะ
เนี่ยแทนที่จะตั้งแต่แรกเป็นเนี่ยต้องมาเล่น
ตั้งแต่เป็นเวเลสก็เล่นโอเค
fighter วัดเบา
อุ้ยมี skin ทุกตัวเลยเหรอ skin ไทยได้ป่ะเรารักคนไทยไม่ใช่ลอยกระทงแหละ
วันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไร วันนี้วันจันทร์วันนี้วันจันทร์ปะ
วันจันทร์
วันจันทร์ต้องสีน้ำเงินแล้วกันไม่รู้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ถือว่าเป็นการ cast เกมนะหรือว่าต้องมีจอแยกขึ้นมา
ใช่ต้องมีจอแยกขึ้นมาเฮ้ยแต่เวลาหิวเรามันหน้าเด็กลงจริงๆอะเป็นมิตรปะว่ามันมี growth hormone
นี่ก็คือ อะไรระฆังมันตุ้งติ้งตุ้งติ้ง
มังงังง่าเอ้า
อุ้ยแต่ว่าไม่อยากเล่นไม่อยาก
ทำไมอ่ะมังงังง่าไม่ถูกเหรอมันก็ฉันก็เคยฉันชอบเล่นมังงังง่ามากนะ
เขาบอกว่าอ่านว่ามังงา
ไม่รู้ก็ฉันอ่านมังงังง่ามาตลอด
มากังก้า
มันจะมีอีกตัวอะไรอีกนึงนะตัวอะไรนะ
กินได้ยังเนี่ย
นาครอสอะแล้วคนจะบอกว่านักรถ
อ่านยังไงวะ
นักรถไงคืออะไร
อ๋อ NAROTH เนี่ยเหรอ
มีตัวอะไรที่คนออกชอบอ่านผิดอีกอะไรตรงนี้
ไม่รู้ไม่เก่ง
ตอนนี้นะทีมเรานะครับมียอนมีเวเรสมีคริกซี่คริกซี่คริกซี่อะไร
จอมึงคิกซี่คิกซี่ปัวปูชิโน่ ฮะอ๋อ
แล้วก็ อลิสแล้วก็ซานิสมีศัตรูมีโจ๊กเกอร์มีเพมีวายบเนต
เอปเปโต อุ้ยสู้เพนได้ปะสู้เพนได้ฉันสู้เพนได้
ไม่ได้หรอก ฉันมีมันมีวายบเนต
โอ้ยแต่เพนมันมาใบ้วะ
แล้วก็มังงาง่าแล้วก็เออร์รอลแต่ฉันไม่ชอบวายบเนตสุดเลยวายเอฟอะไรเนี่ยฉันเกลียดสุดๆเลยมันชอบตก
กลิ่นแรงมากอะไรเนี่ย
นมอัลมอนด์จะมาแรงเลย
อุ๊ยเปรี้ยวอ่ะ เสียปะเนี่ย
อย่าเพ้อเจ้อนะ
เต้เอาดีๆรสชาตินมเปล่าๆมันเป็นไงนมเปรี้ยวปะ
เอาดีๆอะไรกัน นมมันเลยหอมมันหวานเลย
เปรี้ยวอยู่นะ
อย่ามาเวอร์จะเปรี้ยวได้ไงอากาศขนาดนี้มันจะเสีย
ช่วยตีสักสองครั้งได้ปะแล้วค่อยไปจะได้เร็ว
ไปแล้วขี้เกียจ
ๆเนี่ยความช่วยเหลือ
behave behave
ความช่วยเหลือไม่มี
บอกเร็วๆที่หลัง
แล้วมากังก้าถ้าเกิดมาอีกนะ
มะงังง่า
มังงังง่านี่ไงมังงังง่ามันมา
โอ้ยกูเจอเออรอน แต่ฉันว่าฉันสู้เออรอนได้
มังงังก้ามันจะมาตรงนี้ทำไมมันชอบมาอย่างเงี้ย
มันชอบมาแย่งไง
ไม่มันมาแล้วมันจะแย่งได้เหรอกูมีท่าฟาร์ม
เออมันก็ถ้าเขาก่อกวนอ่ะมันนิวแซนอะเข้าใจเขาว่านิวแซนป่ะแบบ มัน เจออะ
เจออะไรแล้วนะ
พูดตรงๆ
ปากเลอะเลย ทำไมต้องนั่งงั้นนะ
ทำไมอ่ะอุ้ยเยอะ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 ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันวิ่งเร็วแล้วทุกคนวิ่งเร็ว
ไปมาแล้ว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  เธอเล่นอะไรอยู่อ่ะ
เวเรส คนที่แรงบันดาลใจฉันเวเรสคือทอยปฐมพงศ์ทอยปฐมพงศ์เล่นเวเรสเก่งมาก
จริงเหรอ
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจฉันได้
แล้วทอยคือเป็นตำแหน่งอะไร
ตำแหน่ง mage แต่เล่นเวเลสพูดเล่นพูดเล่นทอยก็ตำแหน่งเนี่ยแหละมั้งตำแหน่งที่มีเวเลสเนี่ยแหละ อุ้ยชิบ
ตำแหน่งอยู่ไม่นานนะ
แต่ตำนานนะ
อยู่ตลอดไป มังงังง่านะเจอนะ
มะงางง่าต้องระวังนะมันเวลามันปล่อยพิษอะอย่าไปประมาทเด็ดขาดเลยนะเพราะชีวิตมันจะทำลาย
เจอนะ มันเจอนะ
ยาพิษมันทำลายชีวิตของอะไรคนอะไร
ของคน
งคนอะไร
งมงาย
ใช่
เอะอะก็ว่ารัก
แต่เวเลของฉันเป็นปี
หุยเพนเพนเพน
ไม่ต้องกลัว
เพน ไม่กูจะเอาเพน
แล้ว creep เดินอะไรเดินอะไรมาถึงขนาดเนี้ย
Why why
creep อยู่ดีเดินมาลึกอะไรขนาดนั้นนะเป็นแค่
why why
creep แท้ๆไม่เป็นไร
โอ้ยเตะอีกทีเดียว
ฉันออกตัดเลือดก่อนจำไว้นะครับว่าต้องออกตัดเลือด fighter แพทนี้ออกตัดเลือดดี
ไม่มีใครเห็นหน้ามึงเลย โอ้โห
โอ้ยอย่าแจนนะ นี่มึงมากันมาอุ้ยมันจะตายแล้วจะตายแล้วนาย
ตกลงมันตายปะเนี่ยไม่ตายเพนมันไม่ตาย
มันบินหนีไปมันบินหนีมันโอ้โห ไอเออรอดจนตายอยู่แล้วมันบินหนีขึ้นไปบนฟ้ามันควรตายนะคิกซี่จัดการมันดิ
เมื่อมองไปบนฟ้า
โอ้โหฉันทำผลงานไว้เยอะมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อย่าเสียดาย
แต่ว่า เกือบมีคนแย่งผลงานไปเลยไม่เป็นไรหรอก
ไม่แต่กูแบบนิดเดียวเมื่อกี้คือแบบ
อลิสตายแล้วนะ ฉันจะตี creep อย่าให้มันมาแย่งนะเธอเคยโดนตี creep แล้วโดนแย่ง
เฮ้ยมาช่วยตีมังกรม่วงหน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวไป
อ่ะมันมีใครมันเลนนั้นใคร เลนนั้นเป็นใคร
เลนนั้นเป็นเออร์รอเธอสู้ได้
เออรอบไปไหนละมาเอานี่มา อุ้ยเพนเอาปะเอาเพนปะ
อุ้ยเพนมาไม่เป็นไรฉันไม่เอามันรอมันบิงรอเป็นบินมาฉันเดี๋ยวฉันมีวิ่งเร็ว
หรือเดี๋ยวมันบิงมานะ กูจะเก็บท่าไว้สำหรับตีใส่มัน
ฉันก็จะเก็บท่าไว้เพื่อมันเหมือนกันอุ้ยแต่คิกซี่มันช่วยไปแล้ว นี่ฉันจะจิ้มมันแล้วอุ้ยมัน
มันไปไหนมันเจาะหัวมันเจาะหัว
นี่มันเจาะ มันเอาเลย
อุ้ยมึงไปนี่มาเพนมาเพน
นี่ โอ้
ว้า
ก็บอกว่าไม่เก่ง fighter
บอกแล้วไม่อยากฟาร์มเกมนี้
ไม่เป็นไรเอาใหม่ลองใหม่ค่อยๆใจเย็น
เงินต่างกัน 2,000 ยังไอ้นี้ได้อยู่
ได้
อุ้ยมึงดูเออล่อเงินเลือดหรือขีดเดียวเลยอ่ะ
ฉันจะไปกระโดดฉันใช้พญานาค มึงเชื่อเรื่องพญานาคบอกกูเชื่อ
เสื้อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เสื้อ
กู
ทำทรงไปวันๆครับนี่ คนทะเลาะกันแล้วทำไงถ้าเกิดคนทะเลาะกันเธอเลือกที่จะทำยังไงหนึ่งเงียบ
ฉันเลือกที่จะเงียบ และก็ยิ้ม
สอง สั่งสอนต่อ
ไม่สั่งสอนใครทั้งนั้นเพราะว่าฉันพิมพ์ไม่ทัน
เล่นกูแค่เล่นกูก็ลำบากอยู่แล้ว วิมังงะมังงะมังงะงะงะวิมันบิง
มันบิงมันใช่มันถือมันเสียบิงเราถือว่าเรามองด้านดีไว้สิเราจะไปมองด้านเสียทำไมล่ะ
อุ้ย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 
บิงมันก็มีอ้า
บิงมันก็มีค่า
โธ่ เออล่อคิดจะแย่งสัตว์ป่าของกูที่กูตีมาตั้งนานไม่สำเร็จหรอก
อุ้ยโดนพิษมังงะตาย
บอกแล้วว่าอย่าประมาทพิษ
ใครมันจะไปเห็นนะ
โอ้ย
เล่นไม่ดีเลยอ่ะเล่นไม่ดีเกมนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถือว่าเป็นการซ้อม warm up
พอแล้วนะบอกเกมเดียวแล้วไปนะ
เกมนี้ถือว่าเป็น warm up
นี่แน่
เหนื่อยเหมือนกันนะ
รอบมันใช้ขวานหลับสุบกูใหญ่เลยมึง
ตอนนี้เหมือนเราเปิดไว้ก็คือให้เขาฟังไปเรื่อยๆใช่ปะเขาก็เหมือนกันเขาก็คงเปิดทิ้งหุยมึงไอ้นี่มันเหลือขีดเดียวขีดเดียวขีดเดียวจริงๆอ่ะ
แต่ถ้า2 ขีดเมื่อไหร่อ่ะถ้าเหลือ2 ขีดน่ากลัว
เอาพี่กูโทรมาทำไมเนี่ย
ถ้าเหลือ2 ขีดเมื่อไหร่คือแสดงว่ามันเป็นยังไงอุ้ย เป็นโควิด
มึง
โอ้ย เออล่อสับกูหลายทีแล้วนะ
อุ้ย กูต้องเอามึงให้ได้
เออมึงมางะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอลิสช่วยกูไว้
มึงมาเอากูหมั่นไส้เออรอมากๆทำให้มันตายกูอยากทำให้มันตายไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันรอดฉันรอด โอ้ยแล้วตอนนี้ทุกคนก็ดูอะไรอ่ะก็คือดูเราเล่นเกมนี่หรอ
อย่าเพิ่ง
เขาก็
มา
คงเปิดทิ้งไว้เหมือนกันปะ
ใช่ฉันออกตัดเลือดละ มังงาง่ามันร้ายอย่าไปยุ่งกับมันมากนะเอ้ยพี่ซิลวงครับ พี่ซิลวงครับรอดไหม
อืม กูเงินตามแบบตามจัดเลยอะ
ฉันก็ตายโอ้ย
เพราะว่าเป็น เพราะติดหนี้ปะตามเลย
นี่ ฉัน
โอ้อีกแล้วนะมังงง่าคือแบบเป็นไรอ่ะ
มาฉันไปหามังงาละฉันไปหามังงาละนี่ นี่แน่นี่แน่ฉันเอาเร็ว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 รีบรีบดิรีบรีบดิเอาฆ่ามันดิมันกำลังจะฆ่ามันนี่จะฆ่ามันได้แล้ว
อุ้ยมันได้ไปเต้
แต่ก็ตายเหมือนกัน
เกือบตายเหมือนกัน
อ้าวรอดเหรอ
ไม่รอดแล้ว เกมนี้ไม่นับถือว่าเป็นการซ้อม เต้กินยากเต้สมไหมเนี่ยยิ่งฝืดเลย
ผสมอะไรยิ่งฝืดผสมน้ำมันยิ่งลื่นเอาตรรกะอะไรมาเป็นนักทฤษฎีจริงปะเนี่ย
ไม่ใช่ผสมนมอ่ะมันฝืด
อ้าวแล้วบอกให้ใส่เข้าไปเยอะๆโอ้โห ปิดฝาด้วยเดี๋ยวโมโหแล้วก็พลันทำหก ตั้งใจตั้งใจอย่าเพิ่งพูดเรื่องอื่น
เมื่อมองไปอุ้ยแต่ว่าจริงๆเราไม่ได้ต่างกันเยอะนะ
ไม่ต่างเยอะไม่ต่างเยอะ
มาเอาใหม่เอาใหม่
ข้างบนจะแตกแล้ว
เซตโตะแล้วก็อันนี้ใหม่
ข้างบนจะแตกแล้วเฮ้ยขอร้องของรีบๆขึ้นมาข้างบนหน่อยโอ
ไม่มีใครไปไม่มีใคร้ไป
ยกำลังไปกำลังไปรออย่าทำไรอย่าง
แต่มากังก้าเจอมาก คิวไป2เฮลไป4
โอ้ยข้างบนจะแตกแล้วอีกนิดเดียวแตกเลยอะทำไงดีอะ
หมายถึงว่าของมันหรือของเรา
ของเรา อุ๊ยดีมาก
หุยมากังก้า นี่มันหนี
อุ้ย shit
มันหนีมันหนี
โอ้ยเชี่ย เออ มึงเออเราโอ้ย
เออร้อนตัวฟาร์มปะ
เราไม่ฟาร์มเราไม่ฟาร์ม
ไม่ใช่ เออว่าคิว 3
ฉันว่าฉันสู้มันได้นะแต่ว่ามัน
เงินกูน้อยกว่าเออรออีกอะ
น้อยกว่ากูปะ
น้อยกว่ายอนอีกมึง
อุ้ยช่วยมังงากู
มาแล้ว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 ขอฟาร์มก่อนทั้งนั้น
มังงา มันงาค่ะ
น่าอายปะ
แต่มันลุมฉันไงกับเออรอสองตัวฉันไปสู้ยังไงล่ะ
นี่มังงามากับเออร์รอล
ระวังนะมันมีพิษร้ายทำลายตับจงอย่ารับมาใส่ไว้ในกระเป๋าใครหลอกล่อให้ชิมดูอย่าหูเบาขอพวกเราจงต่อต้านประหารมันติดแล้วแย่แน่นอนตายก่อนส่ง
มีการท่องตอนไหนเนี่ย
คนที่หลงเรียกว่าเชยคนเยอะหยันรู้ไหม
คนเยอะแยะเลยเหรอ
รู้ไหมมันคือเกี่ยวกับอะไรครับที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้
คำขวัญครับผม
เกี่ยวกับอะไรห้ามอะไร
ห้ามดื่มเหล้าครับ
เกือบถูก ห้ามยุ่งเกี่ยวกับอะไร
ยาเสพติดสิ
ใช่ยาเสพติดมีพิษร้ายทำลายตับ
หุยเจ๊ฉันได้ค่ามังกังกา
จงอย่ารับมาใส่ไว้ในกระเป๋า ใครหลอกล่อให้ชิม
มาใส่ใจจงอย่ารับเอาไว้ใส่ใจได้ปะ
ใครหลอกล่อให้ฆ่าอียิปเน็ตไวเบิร์ดอะไรนี่
เอ้ยเกมเหมือนกำลังจะพลิกเกมเหมือนกำลังจะพลิก
พลิกแน่มึงกูจะฆ่าอีนี่ให้ได้ มันเป็นแพ้กูก็จะฆ่า
หุยมึงมันถึกหุยมันถึกมาก
มันถึกมากแต่กูจะฆ่า
อียอนขึ้นไปช่วยแล้วอียอนขึ้นไปช่วยแล้วแต่ว่าไม่รู้จะเจออีนี่บิงมาหรือเปล่าชื่ออะไรนะ
อีไวเบิร์ดอีไวเบิร์ดมึงต้องตายนี่แน่
เอามังกรอยู่ เดี๋ยวกูไปเอามังกรให้กูมังกรให้
โอ้ยไวเบิร์ดมันตายแต่พวกเรารุมมันเกือบ
จริงเหนื่อยเลยนะ
เหนื่อยอ่ะง่ายๆฆ่าไวเบิร์ดตัวเดียว
มันเป็นนกป่า
<laughs> ไวเบิร์ด
มันก็พูดไม่ชัดไง
ใคร
มึงกูโดนลุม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 โดนลุม
ไม่เป็นไร กุยไม่อยู
โดนลุมแน่ๆโดนลุมแน่ๆโอ้โห3
่
ตัว 4 ตัว
งั้นฉันเอาบนงั้นฉันเอาบนให้งั้นฉันเอาบนให้
อุ้ยมันเอามังกรอยู่มันเอามังกร
ล่อไปฉันเอาบนได้ฉันเอาบนได้
มันเอามังกรอยู่มันเอามังกรอยู่
ฉันเอาบนให้
เอาไงทำไงเนี่ยทำไงเนี่ยทำไงดี
เคยเป็นป่ะอยากได้แพ็คฮิลของศัตรูแล้วก็เข้าไปแล้วก็โดนยิงแล้วเลือดออกมาน้อยกว่าเดิมเนี่ยเคยเป็นป่ะ
แพ็คฮิวศัตรูอ๋ออันด้านหลังอะเหรอ
เคยเป็นป่ะ ตั้งใจฉันว่าเราทำได้
กายพร้อมปะล่ะ
เคยพร้อม เคยโดนคีบอีพวกนี้มันตีแรงนะมันเป็นแค่คลีปแท้ๆ เฮ้ยเอานี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
มันรอดอ่ะมันรอด อุ้ยเออรอทำไงดี
อย่าไปบอก
ว้ายมันสับลงมาเลยอ่ะ
ว้าย ว้าย
ว้า
เสียดายจังเกือบตาย
เฮ้ย
เสียดายอุ๊ย
หรือกูต้องแบบไปเนียนดันวะ
มึงนี่ข้างล่างสองข้างล่างสองเอาไหมกูมีกระโดดเข้าไป
กู ไม่เอากลางมีมังก้ากูไปเอามังก้าก่อนโอ้โหมังก้าเอายอนเหรอได้มึงมา
อุ้ยมึง
มังก้า มากังก้ามากังก้าหนีไปไหนมังก้าหนีไปไหน อุ้ยมันสู้ในบ่อมันสู้ในบ่อ มันสู้ยากนะ มังก้ามันสู้ยาก
เครียดอะเครียด
อ่ะเกมนี้ถือว่าไม่นับ
เครียดกินชีส
เกมนี้ไม่นับถือว่าทุกคนไม่ได้ตำแหน่งที่ต้องการ
กินชีส
ไม่กินไม่เอาไม่กินนี้ไม่ได้เลย
อย่าเวอร์
อุ้ยฝนหยุดแล้วปะอยากไปเล่นแล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่าพึ่งนะไว้ชีวิตเราเถอะขอร้อง
ไปป่ะเดี๋ยวไปเล่นป่ะ ฮะเย็นแล้วเหรอ จบแล้วไปทุกคนแพ้แล้วครับ
ขอปิดด้วยมือของตัวเองเถอะบ๊ายบายครับทุกคน
ปิดไงอะ เห็น now อุ้ย โรสมาโรสมา ปิดแล้วปิด